โอ้ยกุ้งมังกรครับหาดราไวย์ครับสุดยอดโอ้ยดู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  ตาย yes อุ้ยปูดำปูดำ ปูดำตัวเบลอเลย ปูดำโลเท่าไหร่ครับ ปูดำนี่โลเท่าไหร่ เอาไม่รู้ราคาเหรอ
ปูดำเหรอคะ เออ ถามพี่คนหนึ่ง
อ๋อไม่เป็นไร
ปูดำ พี่เจี๊ยบ
ตั้ง
โลละ พัน
นี่ไงกั้งกระดาน
ทำฟรีนะคะ
ทำฟรีนี่ lobster ด้วยนะครับนี่ครับโอ้ โลอะไร
โลละพันหนูให้800
โลละ 800โล
ของคนไทย
ปูอะไรอ่ะปูไข่ปูเนื้อเฉย
นึง ปูเนื้อปูเนื้อโลตัวนึงก็ประมาณ เอ้ยโลนึงประมาณสองตัว
สาม
สามค่ะ
สองสามตัว
อันนี้กั้งนี่โลเท่าไหร่คะ
กั้ง
ตั้ง
โล2,000ค่ะ
กี่ตัวโล
สี่ตัว
สี่ตัวโล
2,000เลยโอ้
ข้างใน2,500
ข้างใน2,500
อันนี้ทำฟรีค่ะข้างในถ้าทำด้วย
แต่พี่เพิ่งมาถึงร้านแรกเดี๋ยวเดินชมก่อนโอ้มีกุ้งมังกรด้วย เจ็ดสี
ปูม้านี่
สืบราคาได้เนี่ย เป็นเลย
แม่เหลือตัวเดียว
นี่
ทำฟรีค่ะพี่
แม่เหลือตัวเดียว
นี่ครับเป็นนะครับ
1,200สายสวย ลองมือนะ
เจ็ดสีเนี่ยน่าจะแพงนะ นะโลละ
โล3,000
3,000ไอ้กี้เลนนะมังกรเลน
เหลือตัวเดียว1,200
1,200เนี่ยมันต่างกันนะไอ้นี่3,000ไอ้นี่1,200มังกรเลนกับมังกรเจ็ดสีอ่ะ
นั่นมังกรอะไร
เจ็ดสีนี่จะแพงกว่า
Lobster สวยคาร์
lobster ร้านอะไรเอ่ย
แซ่บอินเตอร์
แซ่บอินเตอร์นะครับร้านใหญ่มากนะฮะอยู่ที่หาดราไวย์ภูเก็ตนะครับโอ้ร้านแรกเดินเข้ามาเจอเลยครับ อันนี้ปลาเก๋าเหรอ
ปลาเก๋าอันนี้เอาสีข้างคือว่า
เก๋าเต้ยเหรอ
ไปจ้อง给你啊，再不再有点
นั่นคนเชียร์เขาจะพูดภาษาจีนได้นะเพราะแขกจีนจะเยอะนะฮะ
สีได้
1,300
ครึ่งโลได้
โอเคชมร้านใหม่เดี๋ยวเขาเดินดูก่อน
ได้
ราคาคนไทยมีครับ
<laughs> นี่กุ้งอะไรเอ่ย
อันนี้กุ้ง
ลายเสือ
กุลาดำครับ
กุลาดำ
อ๋อเคยเห็นพี่อยู่ใน Facebook นี่อ๋อไอเนี่ย YouTube ฮะ
YouTube ครับ YouTube
ลองชิมดูร้านนี้เลย อร่อยครับ
ชิมฟรีเปล่าชิมฟรีเปล่า
อ่า
<laughs> ครึ่งราคา
ไม่ผมไม่ใช่เท่าแก่
อ๋อ
เนี่ยนั่งชั้นสอง
ได้
ดูวิวทะเล
อ๋อดูทะเล
ครับ นุ่มด้วยหอมซาวน่า
ชื่อร้านอะไรเอ่ยร้าน
ร้านราไวย์ครับ
ราไวย์นะฮะ seafood นะฮะโอ้อาหารทะเลสดๆที่นี่ครับ นี่ฮะมีกุ้งนะฮะโอ้มีกุ้งมังกรเลนด้วย มังกรเลนแต่ไซส์เล็กนะ
ใช่ใช่
แต่นี่ไม่ถึงพัน
อันนี้สองตัวเนี่ยฮะ700
อ๋อสองตัว700
ใช่ใช่ ช่วงนี้พม่าปิดเอาแพง
อ๋อใช่พม่าปิดอ่าว มาจากมะริดนะกุ้งวันนี้
ใช่ใช่
มะริดไปมะริดบ่อย
ครับ มาจากมาริด เยอะ
มะริดใช่
เพราะมันเกาะมันเยอะ
มะริด
ที่อยู่กุ้งมังกรนะ
พี่ไปมาแล้วมะริด โอเคเดินดูก่อน
ครับผม
ปูดำ ปูดำเพียบเลย อันนี้เขาเรียกหอยบิด
ใช่ครับหอยบิด อันนี้ไงนี่อันไหนอร่อยครับเนี่ย
อันนู้นนี่
อันนี้อร่อย
อันนี้มันเปลือกเยอะเปลือกเยอะ
ไม่ได้จืดนะ
โอ้นี่ lobster นั่นเลยข้างในอ๋ออะไร กุ้ง นี่เลี้ยงไว้เหรอ เลี้ยงไว้เหรอ ไปจับมาจากไหนเนี่ย อันนี้ปลาอะไรนี่ ประกอบไม่มันแปลกๆอ่ะปกติสีไม่ใช่สีนี้นะ อันนี้
คืนสองคืนมันก็คลายเมือกมันออก
นี่เหรอ อ๋อปลาเก๋า นี่ปลาเก๋าไทยนะ ไม่ใช่ปลาเก๋านำเข้า
เก๋ามุกครับ
เก๋ามุกเหรอ อ๋อปลาเก๋ามุกนะฮะ จะแพงกว่าปลาเก๋าเอ้นั่นไหม
นี่เป็นเก๋า
เก๋าเล่เก๋า
จุดๆนะปลาเก๋า
เก๋าจุดอ่ะ
อันนั้นจะ
อันไหนแพงกว่า
อันนั้นถูกกว่าครับ
อันนั้นถูกกว่า อ๋ออันนี้จะแพงกว่านะฮะ
คุณภาพจะอันนี้คุณภาพจะดีกว่า
ดีกว่าเนื้อหวานเนื้ออร่อยอ๋ออร่อยกว่าปลาเก๋าทั่วไปนะ ไอ้นุ่นเนื้อจะเหนียวเหนียวนะฮะ ที่นี่ร้าน เป็นหมดเลยนะครับนี่ครับปูก็เป็นนะ เจ็ดสีไหนจับเจ็ดสีโชว์หน่อย จับให้พี่โชว์หน่อย จับได้จับตรงนี้มันไม่กัด จับขึ้นมา จับตรงตัวมันนี่อย่าจับหนวด นี่เจ็ดสีนะครับ เจ็ดสี โอ้ไอหมุนนี่หมุนนี่หมุนหมุน นี่เจ็ดสี สุดยอด นี่โลเท่าไหร่ที่ร้านขายโลเท่าไหร่
บ้านเหรอ
อันนี้ตัวเท่าไหร่
เขาขายเป็นโลไม่ใช่เหรอ
ขายกิโลครับผม
โลเท่าไหร่ ไม่แน่ใจ
3,000 ครับ
3,000เลยเหรอ อ๋อนี่มันเจ็ดสีนะ อ๋อนี่พันกว่า
อันนี้เลนครับ
นี่มังกรเลน
นี่อร่อยอยู่นะ
โอ้
โลครึ่งถึง2 โลครึ่ง
อันนี้ไม่ใช่เจ็ดสีเขาเรียกอะไรอ่ะ
เท่าไหร่
เป็นกุ้งน้ำผึ้ง กุ้งแดงอ่ะ
กุ้งแดง
กุ้งแดง อันนี้ตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะ
จับได้ปะจับได้ปะ
ตัวหนึ่งมันโล2,300อ่ะ
โลละ 2,300
โลละ2,300
ถูกกว่าเจสีนิดหน่อย
ถูกกว่าเจ็ดสีหน่อย
ถูกกว่า
จับได้ปะ
เจสีมัน
เอา ขอจับหน่อยขอจับหน่อยจับถ่ายรูปหน่อยอ่ะ โอเคโอเค
เอาให้โกปุ๋ยจับดิ
อู้ เดี๋ยวมันจะดีดนี่สุดยอดนะครับโอ้ยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเร็ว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 ถ่ายรูปให้หน่อย
เจสีมันโล 2,800 ต่างกัน 500
ตัวนี้โลกว่า
โอ้2 โลครึ่งได้
2 โลครึ่งตัวนี้ประมาณ 6,000 นะครับ ถึงนะ
ประมาณ
ประมาณ 6,000 นะโอ้โหใหญ่มาก
แต่ว่าเป็นเจสีประมาณ8,000
ยอดเลย โอ้อ่ะเอาปุ๋ย
ให้โกปุ๋ยจับเลยแล้ว
อ่ะ จับดีๆนะหล่น
ได้ฮะ
ถ้าหล่นต้องซื้อเขา <laughs> ถ้าหล่นแล้วต้องซื้อ
โกปุ๋ยชูขึ้นหน่อย
นี่ป้าแขกเอาตัวนี้ป่ะป้าแขก เอาแล้วเดี๋ยวตาย
โนโนโนเขาจะดูเขาจะดู
โอ้ เดี๋ยวถ่ายรูปกันใหญ่เลย
โอเค For you. Yeah, for you. Yeah.
Cheap price cheap price
เท่าไหร่นะ5,000เท่าไหร่นะ
5,000วัน 5-6,000
Six
จะคุ้มอ่ะ
6,000
6,000?
บาท yes
6,000.
6,000.
Too big too big
ไม่แพงหรอกเนี่ย
Too big.
Too big. อาหารนี่คือสั่งตรงนี้แล้วให้ร้านเขาทำได้หมดนะ
แถวนี้
ทั้งแถวเลย
ชอบซื
ซื้อร้าน้ไหนก็ได้แล้วก็ให้ร้านทำอ่ะเขาจะคิด
อร้านไหน ไปเข้าร้านไหนก็ได้
ค่าทำ อ๋อ
ไม่ได้บังคับต้องซื้อร้านไหนไปทำที่ร้านไหน
อันนี้โลเท่าไหร่
哦，呢路500。
500โลละ500
海七店，海七店純孖八命200個八，200個八蚊海帶，
อ๋อเหรอ
นี่ 海邊啦。
อันนี้หอยเป็นนะโอ้หอยเป็น โลละ500นะครับหอยเป็นนะถ้าหอยตายก็โลประมาณ200 300นะครับ โอ้โหเยอะมากครับ ที่นี่คือความสดความสมบูรณ์ของทะเลอันฝั่งอันดามันนะฮะ ที่หาดราไวย์นะครับที่นี่นะฮะสุดยอดนะกุ้งมังกรนะฮะกุ้งหอยปูปลามากันครบที่นี่นะครับ
วันนี้มาสายเกินไปให้สาวๆนะ
สุดยอดเลยนะฮะ ฮะ
ผมขายชุดหนึ่ง
มีใช่ไหม
ที่กินนี่แหละเดี๋ยวเรากินที่นี่แหละ
กลัวมันทำไม่อร่อยนะ
อร่อย
รสชาติฝรั่งเลยมันถ้าว่าร้านดังเราก็ได้ใช่ไหม
ไม่มีรถ แค่ประจำ
เดินไปทางนู้นก่อน โอ้ยหอยหอยหอย สุดยอดเลยหอย
上次呀，这弄买位置啊，你。
โอ้โหนี่เป็นการเดินครั้งที่2ของผมนะครับที่ หาดราไวย์นะครับผมชอบที่จะมาเดินดูนะครับตลาดอาหารทะเลนะที่นี่ครับ
เขาจะถ่ายแต่เขาหิว ร้านส้มตำที่บ้านอยู่ไหน
我妈一些ไปนานหลายหลายมันไม่ไป
你要龙虾吗？
龙虾
1500打折给你
一起算打折。
มาเก๋า
啊，要两个回来，我不送个的。
这个是什么蟹啊？
花蟹、咖喱蟹好吃。
这还有别的蟹吗？
肉虾，肉虾硬不好吃，花虾肉甜好吃。
这个好吃啊。
这个很好，这个肉甜肉嫩好吃。母的有膏。
这个有膏。
对呀。
啊。
妈妈来，妈妈来。要多少？
然后来
来，买好了没？一点啦，一点啦，你们不饿吗？快一点！
妈，
鲨鱼了，等一下生病啊。
คนจีนเยอะมากครับ
What you want? Tiger prawn. This house ค่ะ Octopus ค่ะ ร้อยเดียวจ้ะ Very fresh ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ
要什么？我可以给你。
1.2，
500，
800，
500，
不行，你把肉
你乱讲价，600块。
你啊，乱开价，我给你可以啊，可以，你那个不是太小了，中中的。鱼要哪种？要本地要老虎。
刚正在砍价，还没砍完。
那你够了。
老虎的是1200，我给你。老虎我卖1200，我给你900。
这里，แล้วก็อะไรอีกบ้างกั้งสองตัวพี่กั้งสิ
6000，好吧。
妈妈，别搞半天，
我要
这个老虎我卖1200，我给你900。
这个好，我们明天再来。
我是大明天再来，给我一个不是老板，给我一个小弟。
1公斤500泰铢，4000给你，4000，4600，4000给你。你个很多了，你说我贵，你也打折很多了，一斤给你那么多了。
同样的东西。
也是也是。
来来，买好了。
อันนี้
从一字一二红
อันนี้我ก็打折500，อันนี้ก็500了。你来对不起。OK，要不要买方式？要不要买？可以看看啦。龙切个大概1公斤300泰铢，打折给你很多。澳龙。
把我赔一点太多，你也不够，老板。
拿去给你。
นี่ครับจะสังเกตดูว่ามีทัวร์จีนเยอะมากนะครับ คนจีนเขาจะมี กำลังซื้อนะฮะที่นี่นะฮะ คนฝรั่งนี่ อายไปเลยนะครับ <laughs> คนจีนนี่จะกล้าซื้อกล้ากินนะฮะของทะเลแบบนี้นะฮะ นี่ครับของเป็นๆนะฮะ โอ้โห ปูนะครับ
เอาอะไรดีคะหอยแครงหอยหวานปูดำเลยค่ะปูหาเองเลยนะคะ
ตัวนี้ไม่รู้กี่ปี
นะ
3 ปี4 ปีไม่ได้หรอก
รู้น่าจะมากกว่านี้
อยากเลี้ยงเลี้ยงไม่ได้
ไม่กล้ากินหมดใหญ่
คนนี้เลี้ยงไม่ได้ครับอยู่น้ำลึก
เอาอะไรดีคะปลาหมึกกุ้งเลยค่ะหอย
หอยตลับวันนี้ขายยังไงพี่
อันนี้โล80 บาทค่ะอันนี้150ค่ะ
ไม่เล็ก เขาแพงกว่า
อันนี้จะอร่อยกว่านี่ไปผัดน้ำพริกเผาอร่อยเนื้อมันหวาน อันนี้เปลือกมันหนานี่เปลือกมันบาง
ตัวใหญ่ไหม ไม่ใหญ่มั้ย
โลไหมคะโลหนึ่งไหม
กินไม่หมดเลย
โลหนึ่งได้จานหนึ่ง ว่าหอยแครงหอยหวานน้ำผึ้ง
จับได้ปะ
หอยนางรมแมง
พี่จับได้ปะ
ปูไข่ไง
ถ่ายขอถ่ายรูปเนี่ยนะ
ปูดำขายอยู่ 800ลดได้
วิดีโอหน่อย เดี๋ยวครับเรามาดูกันนะครับ มันชื่ออะไรนะ Lobster อะไรแดง
เออตัวใหญ่
lobster แดงนะครับ
ตัวใหญ่ก็อร่อยตัวใหญ่
lobster แดงนะครับสุดยอดนะฮะ
ไปผัดน้ำพริกเผาอบตะไคร้ผัดน้ำ
เอามาลง
โลนึงนะคะ
ไม่กินหอยลายเนี่ยแล้วเมื่อวานกินหอยลายแล้วเมื่อวาน
เอาไหมพี่ตัวนี้เอาไหม
หอยลายก็ตัวใหญ่นะ
เอาไหมตัวนี้
กินไปแล้ว
กินไปแล้วเหรอโอ้
กินเลือดมันเมื่อวานเมาๆหน่อย
จริงเหรอกินเลือดได้เหรอโอ้
อร่อยบำรุงดี
อันนี้เขาเรียก
เลือดมันใส่สไปซ์อร่อยดี
อ๋อเหรอกินเลือดได้นะครับ
บำรุงดีเลือดมันอ่ะ
กินเลือดตรงหัวมันใช่ไหม
หัวมันเดี๋ยวร้านเขาทำให้
อ๋อ อ๋อร้านเขาจะมีแบบ
กินแล้วบำรุงดี
กินเลือด
ซื้อตัวขนาด
มังกรนะฮะ
2,000 ก็พอแล้วไม่ต้องใหญ่มากขนาดนี้เล็กๆเนี่ยเลือดเยอะนะแก้วน้ำ
อ๋อเหรอ
ไปกินเลือดมันบำรุงดี
เลือดอยู่ตรงไหนตรงนี้เหรอ อ๋อ
ดูดเลือดมาเลือดขาวนะไม่ได้เลือดแดง
อ๋อเลือดสีขาวนะฮะเลือดกุ้งมังกร
สีขาวใส่สไปซ์ใส่เกลือนิดนึงบำรุงดี
บำรุงดีเหรออ๋อบำรุงดีนะฮะ
อันนั้นเขาเรียก มังกรน้ำผึ้ง
มังกรน้ำผึ้ง
มังกรน้ำผึ้งมังกรแดง
อ๋อมังกรน้ำผึ้งนะครับ
แล้วมันมีอีกแบบ
อันนู้นมังกรเลน
ลองดูดิ
อันนี้มังกรเลน
เอาตัวเล็กอ่ะ
สักพันกว่าพอแล้วกินอร่อยแล้ว
เนี่ยตัวเล็กนี่ก็ได้แล้วตัวประมาณ
เออเจ็ดสีเนี่ยอร่อย
มังกรเลนนี่กั้งนะฮะโอ้ย
ปลาหมึกไหม
นี่มันมังกรเลน ปูก็ตัวใหญ่ครับโอ้ปูเป็นๆครับ หาดราไวย์ครับ โอ้โอ้โอ้ นี่ครับ มันหนีบได้นะครับ
เอาไหมปูไหม นี่ปูของพ่อแกไปหามานะ
โอ้ยใหญ่มากครับข้างใน เป็นการสำรวจอาหารทะเล seafood สดๆที่หาดราไวย์นะครับปีล่าสุดของผมนะฮะนี่ครับ น้อง มาแล้วมั้ง
เอ้ย เอ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้เอ้ย 我妈1200那太大，我打折样，ไป来来来มันไม่ไป
你要龙虾吗？
一起呢，一起赔一点，
打折，1500 打折给你一公斤。
一起算打折。
มาตามป๊าป๊า
要两个可以了，我不送个的。
这个是什么蟹啊？
花蟹、咖喱蟹好吃。
不是还有别的蟹吗？
不是有那个
肉蟹，肉蟹硬不好吃，花蟹肉甜好吃。
这个好吃啊。
这个很好，这个肉甜肉嫩好吃。母的有膏。
这个有膏。
对。
啊。
这两个妈妈吃。
对呀。
妈妈来，妈妈来。要。
来来，买好了没？一点啦，一点啦，你们不饿吗？快点！下雨了，等一下吃
全在他了。
จีนเยอะมากครับ
ดิสาวค่ะ ไปเดียวจ้า Very fresh ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ
你要什么？我可以给你。
1.2，
1.2， 500， 500，
不行，
你乱讲价，600块。
你啊，我给你可以啊，可以有个。你刚才不是在写了中中的？
我不知道。
鱼要哪种？要本地要老虎。
刚正在砍价，还没砍完。
老虎的是1200。我给你。老虎卖1200，我给你900。
แล้วก็อะไรอีกบ้าง กั้งสองตัวพี่กั้งสิ
1公斤100泰铢，4000给你，4600，4600。你个很多了，你说我贵，你也打折很多了。
เริ่มแบบ ปลาทูน่านะครับ มันเหมือนปลาโอไหม เป็นปลาโอเหรอ อ๋อปลาทูน่า นี่คลีบเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนปลาทูน่าเลยนะ แบบนี้โลเท่าไหร่ครับ ขายกัน อ๋อโล100ปลาทูน่านะครับโลละ100ตลาด seafood หาดราไวย์ครับ